คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
เฟิร์น
สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ
อ่ะ
โอ้ย
บอกให้โยนจัดการให้นำ
ได้ข่าวว่าฝันแล้วดิเดี๋ยวนี้ก็สิได้เดินทางมาอีกเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ครับ
ก็งวดก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพูดเรื่องงวดก่อนก่อน
อืม
ที่น้องเฟิร์นฝัน ฝันว่าพระธุดงค์เขียนเลขให้ตัวสีแดงเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ปู่ธุดงค์พระธุดงค์ที่น้องเฟิร์นบอกว่าปู่เขียนให้ตัวสีแดง เขียนให้ตัวไหนนะน้องเฟิร์น
เขียนเก้าสองให้ค่ะ
เขียนให้เก้าสอง
ใช่ค่ะ
ก็เราก็ หรือว่าเราพูดอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เขียนให้เนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากแอดมินนะคะท่านผู้ชมส่วนมากแอดมินนี่ถ้าว่ามีเก้านี่เก้าสอง แอดก็สิเขียนหกสองแต่ว่างวดที่ผ่านมาอาจสิมีแตะเวาอาจสิไม่ได้เขียน
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใดที่ได้รับชมเนาะค่ะอาจจะไปไปกลับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะเป็นส่วนน้อยเนาะน้องเฟิร์น
ค่ะ
เพราะว่าตัวสีแดงด้วยแล้วน้องเฟิร์นบอกว่าไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน
ค่ะเพิ่งฝันครั้งแรกนั่นแหละค่ะที่ฝันเห็นพระธุดงค์อะค่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเอาตามความเป็นจริงก็ถือว่าหลุดไปนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี กับผู้ที่ติดตามน้องเฟิร์นก็ยังให้ตามต่อเพราะว่าเพิ่นว่าน้องเฟิร์นนี่ฝันแม่น ก็เสียดายอยู่เสียดายกลับหัวเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลย
ก็พูดผู้เพิ่นติดตามน้องเฟิร์นอีหลีเพิ่นก็กลับก็มี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สีส่วนน้อย
ก็ได้ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าถือน้ำลายอยู่แม่นบ่ค่ะ
ก็ถูกหลายคนอยู่ค่ะที่ถูกค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นกลับหัวเนาะ
อืม
ค่ะ
พระธุดงค์เขียนให้เก้าสองกลับเป็นหกสองค่ะ
ตัวสีแดงเนาะ
กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองลองเบิงว่างวดนี้น้องเฟิร์นสิฝันว่าจังใดเพราะว่าได้ยินว่าฝันแล้วว่าซั่นว่า
ค่ะ
ฝันแบบเก่าแม่นบ่ค่ะ ฝันมีคนมาหาคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เอ่องวดนี้หนูฝันว่าตัวเองแบบเข้าห้องน้ำว่าจะเข้าห้องน้ำนี่แหละค่ะในความฝันนะคะ
ค่ะ
ก็เดินออกมาทางหลังบ้าน แล้วก็ได้ยินเหมือนคนเรียกเฟิร์นนี่แหละค่ะ ข้างหลังนี่แหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าใครเรียกก็หนูก็เลยเปิดประตูออกมา
ค่ะ
ตรงต้นมะขามนี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี หนูเห็นกระดาษ เอ สี่ เนี่ยค่ะสีขาววางอยู่ใต้ต้นมะขามตรงนี้เลยค่ะ ตรงรูตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ตรงรูเลยค่ะ
ค่ะ วางอยู่เฟิร์นก็เลยหยิบปากกาเนี่ยค่ะปากกาเมจิเนี่ยค่ะมาเขียนตัวเลขสามตัวใส่กระดาษเพราะปกติเฟิร์นจะเขียนตัวเลขสามตัวใส่กระดาษอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
เฟิร์นก็เขียนตัวเลขใส่ กระดาษสามตัวแล้วเฟิร์นก็วางไว้ข้างล่างใต้ต้นมะขามที่เดิมนั่นแหละค่ะที่กระดาษวางอยู่
ค่ะ
พอวางปุ๊บเหมือนอ่ามีคนเอายื่นมาให้เฟิร์นคืนนะคะเหมือนกระดาษมันลอยมาหาเฟิร์นคืนเป็นตัวเลขสองตัวนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะน่าจะเป็นปู่มะขามอะค่ะยื่นให้
อืมผู้ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เคยฝันเห็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ครั้งแรก
ใช่ค่ะเพิ่งครั้งแรกเนี่ยที่มีกระดาษ มีแล้วมีตัวเลขด้วยยื่นมาให้เฟิร์นคืนเนี่ยค่ะ
ยื่นกลับคืนให้น้องเฟิร์น
ใช่ค่ะเป็นตัวเลขสองตัว
แต่ตัวเลขของน้องเฟิร์นเขียนไว้นี่เป็นตัวหยังจำได้บ่จ้ะ
ตัวเลขที่เฟิร์นเขียนไว้เฟิร์นเขียนใส่กระดาษเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็จะเป็นสี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ดนี่คือคือตัวเลขของน้องเฟิร์นเขียน
ใช่ค่ะเฟิร์นเขียนสี่หกเจ็ด
แล้วน้องเฟิร์นเอาแล้วน้องเฟิร์นเอากระดาษไปยัดไว้ใต้ต้นมะขาม
วางไว้ที่เดิมจ้ะหนูวางไว้ที่เดิม
อ๋อว่างไว้ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเขียนกลับขึ้นมาให้อีก
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนยื่นแบบยื่นยื่นกระดาษมาให้เฟิร์นคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อยื่นกลับขึ้นมาอีกแล้วก็มีตัวเลขของเพิ่นพร้อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งไม่เหมือนกับของเฟิร์นเลยตัวเลข
อืม โอ้บ่คือกันเนาะ
จ้ะ
น้องเฟิร์นเขียนสามตัวไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไปไว้ที่ต้นมะขามเหมือนทุกครั้งที่เคยทำ
ใช่ค่ะวางไว้ข้างล่างที่เดิมที่กระดาษที่กระดาษวางอยู่เงี้ยหนูก็วางไว้ที่เดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วกระดาษก็ยื่นกลับมาหาเฟิร์นคืนเป็นตัวเลขสองตัวนั่นแหละค่ะข้างล่างที่เฟิร์นเขียนเลยจ้ะ
อ๋อ น้องน้องเฟิร์นเขียนสามตัว แต่ว่ากระดาษยื่นกลับมาเป็นสองตัวแสดงว่าเพื่อนจะให้ทั้งบนและล่างทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่แน่ค่ะค่ะ
อาจจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่น้องเฟิร์นก็คิดว่าที่กระดาษที่ยื่นกลับมา มาจากต้นมะขามก็คือปู่เหลิมใช่ไหมคะ ที่เรียก
ปู
ค่ะเพราะว่า
กันใช่ไหม
ขามปูบักขามบ่
มีมีแค่
แล้วซื้อเหลิมบ่
ท่านคนเดียวที่อยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ
อืม
ค่ะ
ยื่นกลับมาคืนให้เฟิร์น
ค่ะ
อืม
ค่ะเป็นตัวเลขสองตัวค่ะ
เป็นสองตัวเนาะ
ค่ะ
ตัวสีอะไรน้องเฟิร์น
ตัวสีน้ำเงิน
ไม่ใช่สีแดง
ค่ะไม่ใช่สีแดงแต่เป็นตัวสีน้ำเงินค่ะ
ตัวสีน้ำเงินเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ เป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ที่ กระดาษยื่นกลับมาหาน้องเฟิร์น เพราะว่าปกติน้องเฟิร์นก็จะเขียนแล้วก็ เอาไปไว้ที่ต้นมะขาม
ค่ะปกติเฟิร์นจะเขียนตัวเลขสามตัวเองทุกครั้งนะคะแต่ครั้งนี้เหมือนยื่นกลับมาหาเฟิร์นคืนนี่เป็นตัวเลขสองตัว
ค่ะ ค่ะ ตัวที่น้องเฟิร์นเขียนยื่น เอ้ย เขียนใส่กระดาษไปไว้ที่ต้นมะขามสามตัวตัวไหนนะคะ น้องเฟิร์น
สามตัวเป็นเลขสี่หกเจ็ดค่ะ
สี่หกเจ็ด
สี่ หกเจ็ด อ่า
ค่ะ
เลขหกอย่าลืมนะคะ หก กลับหัวนะคะ
หกกับหัว
จ้ะ
ก็จะเป็นสี่เก้าเจ็ดนะคะ อย่าลืม เนาะ
ค่ะ
นี่ละตัวอันตรายก็คือหกกับเก้านี่ละ <laughs> การพลาดนะคะ เอฟซี
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ น้องเฟิร์นให้สี่หกเจ็ด
ค่ะ
อย่าลืมกลับหัวเป็นสี่เก้าเจ็ดเนาะ
แต่ตอนนี้สามตัวนี่เป็นของน้องเฟิร์น แต่สำหรับของปูนี่จะเป็นสองตัว
ค่ะ
แต่ยื่นกลับมา ถ้าตามลัทธิบางคนเพิ่นก็สิว่าเลขมันสิกลับ ถ้าตามลัทธิของ บางคนเด้อ
สองตัว
อันนี้สองตัว
สองตัวที่ ปู่ยื่นกลับมาให้น้องเฟิร์นเป็นตัวไหนคะ
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ค่ะ
อ่า
ถ้าหนึ่งห้าตามลัทธิบางคนอาจจะเป็นห้าหนึ่งอันนี้ก็
ก็เราก็ต้องกลับไว้อยู่แล้วแต่ว่าจะไม่ได้เขียนให้นะคะ
เฮาก็ต้องกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลขงาม
มีแค่นี้ใช่ไหมคะน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่เยอะ
แต่เห็นเห็นเห็นอยู่ข้างกระดาษมีเลขมักเลขหยังนำอยู่แม่นบ่จ้ะ
อ๋อข้างกระดาษที่ที่เฟิร์น เขียนเอาไว้ก็จะเป็นใบนี้ค่ะ
เป็นเลข แปดดึงสองตัว
อืมใบนี้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ก็จะเป็น สี่หก
อ๋อ
หกเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเนี่ยค่ะที่ที่วงกลมไว้ค่ะ
ที่วงกลมนี่ก็คือจะเป็นโตมักเล่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นตัวที่เฟิร์นชอบเองค่ะ
อันแล้วหนึ่งเก้าอยู่ข้างล่างมันหยังค่ะ
หนึ่งเก้านี้เฟิร์นชอบเองค่ะตัวนี้คือที่เฟิร์นชอบไม่ใช่เลขฝันนะคะเลขฝันจะเป็นสี่หกเจ็ดกับหนึ่งห้าแค่นั้น
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
นะคะจ้ะ
หนึ่งเก้านี่เป็นชุดแถมคือน้องเฟิร์น
อืม
เฟิร์นชอบเองค่ะ
ชอบ ก็เลยเขียนไว้ให้นิดนึงกับหน่อยอีหลีเนาะ
แค่นั้นแหละค่ะตัวเดียว
หนึ่งเก้าหนึ่งหกที่หันนั่นเห็นมีเลขหกหอยไทยหัน
เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน เราเฮ็ดได้
คือกันไว้
กันไว้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
รอบนี้คือสิบ่หวังพลาดเนาะค่ะเนาะคันว่าเจ็ดหก ที่น้องเฟิร์นเพิ่นมักหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะเฮากับไปไปไปเป็นเก้าเจ็ดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสี่หกก็ไปเป็นสี่เก้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
สี่เก้า
แล้วก็เหมือนจะมี ห้าหนึ่งหนึ่งนี่เป็นเจ็ด ก็มีจะแปลให้เป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดด้วยใช่ไหมคะน้องเฟิร์น
อันนี้อันนี้ไปเผื่อไว้ค่ะ
อ่ากันพลาด
กันพลาดแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
แต่ว่าถ้าเน้นๆก็คือสี่หกเจ็ดกับหนึ่งห้าแค่นี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เยอะนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเราก็จะเขียนกันไว้ให้นะคะกันพลาดกันหลุดนะคะ กับพิจารณาเบิ่งเอาน้ำเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตน้องเฟิร์นมา ลอกนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นความฝันนะคะความฝันของน้องเฟิร์นงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครชอบนะคะความฝันน้องเฟิร์นเนาะ ก็นำไป หยิบจับลอตเตอรี่ได้เนาะเผื่อว่าจะมีโชค
ตามลัทธินี่ถ้าฝันแบบนี้นี่ก็คือจะเป๊ะ ถ้าฝันว่าเพิ่นเฮ็ดให้แบบนี้ก็คือเป๊ะ
เลขหน้าซื้อก็น่าจะหนึ่งห้าแล้วค่ะเพราะว่าคล้ายๆกันกับพระธุดงค์ให้เนาะเพราะว่า
อืมคล้ายๆกันเลยบ่ค่ะ
ใช่เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยฝันว่ามีเลขยื่นมาให้เฟิร์นหรือว่ามีใครเขียนให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะตัวเนี้ย น่าซื้อที่สุดแล้วค่ะ
น่าลงทุนเนาะ
เลขหนึ่งห้าใช่ใช่ค่ะ
น่าลงทุน คือเป็นตัวเน้นเลยล่ะ แม่นบ่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นตัวเน้นเลยหนึ่งห้าห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของเฟิร์นนี่ฉายาฝันแม่น
แน่นจริงๆถ้าใครที่เคยติดตามน้อง
เรา เราดังคักแท้เด้ เห็นหอดในโทรทัศน์
ขอดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของน้องเฟิร์นเอาแคปหน้าจอเลยนะคะ เอฟ ซี แต่น้องเฟิร์นก็ทำให้ละเอียดแล้วนะคะ สี่หก เจ็ด สี่เก้าเจ็ดสังเกตตัวเลขเก้าข้างล่างนะคะก็เหมือนกันไว้เนาะสี่หกเจ็ด สี่เก้าเจ็ดเนาะ สำหรับแนวทางความฝันของน้องเฟิร์นแล้วก็ตัดสองตัวก็จะมีสี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งห้าที่ปู่เขียนยื่นกลับมา
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็น้องเฟิร์นก็จะกันเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดไว้ให้ก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
แต่ตัวที่น้องเฟิร์นชอบนะคะก็จะเป็นสี่หกหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าตัวที่วงกลม
ค่ะ
อันนี้คือสองตัวที่เราตัดให้นะคะสำหรับสองตัวเนาะน้องเฟิร์น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องเฟิร์นนะคะสำหรับแนวทางความฝันงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอบคุณมากๆค่ะ